สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวอรเลขเด็ดนะคะ กับแนวทางหวยฮานอยนะคะ มัดรวมสี่นอยในงวดของวันที่ สี่ นะคะ เดือน สอง สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ สูตรนี้ก็เป็นสูตรหนึ่งเม็ดเดียว สูตรนี้ก็จะเน้นไปที่รูดแล้วก็วิ่งนะคะ พี่ๆ ก่อนไปรับชมนะคะ ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ท่านใดที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็ฝากกดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ทางช่องจะได้มีกำลังใจนะคะ มานำเสนอแนวทางนะคะ ตัวเลขเด็ดๆมาแบ่งปันนะคะ สำหรับเมื่อวานนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมนะคะ น้องแอดก็ยินดีด้วยนะคะ เมื่อวานนี้ขออนุญาตสรุปให้ดูก่อนนะคะ ก่อน เมื่อวานนะคะ น้องแอดให้เด่นที่ศูนย์แล้วก็สามนะคะ พี่ๆสมาชิกเนาะ เมื่อวานนี้ศูนย์ไม่มานะคะ มาแค่สามนะคะ วิ่งรูดเม็ดเดียวที่สามนะคะ เมื่อวานนี้ศูนย์ไม่มานะคะ สำหรับศูนย์ ศูนย์ไม่มาเนาะ เฉพาะกิจนะคะ เข้าสามเจ็ดนะคะ สามเจ็ดมาในตัวที่แอดนะคะ วิ่งรูดให้เข้าสามเจ็ดตรงๆนะคะ รอบเฉพาะกิจนะคะ ก็ ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะคะ ท่านใดที่นำไปรูดไปวิ่งนะคะ ตั้งแต่รอบแรกนะคะ รอบเฉพาะกิจสามเจ็ดนะคะ ก็สรุปแล้วเมื่อวานนี้เข้าแค่เฉพาะกิจนะคะ พี่ๆเนาะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ ในรอบพิเศษ รอบปกติ รอบ วี ไอ พี ก่อนไปรับชมแนวทางของวันนี้นะคะ พี่ๆ น้องเอสก็ฝากคำเตือนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ชื่นชอบแล้วค่อยตามนะคะ ในวันนี้นะคะ น้องแอดให้เด่นไปที่ เก้า นะคะ เก้า แล้วก็แปดนะคะ วันนี้ วิ่งรูดเม็ดเดียวที่เก้านะคะ น้องแอดว่าเก้าน่าจะไหลนะคะ พี่ๆเนาะ ท่านใดชื่นชอบก็นำไปเป็นแนวทางนะคะ ไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันเนาะ ขอให้วันนี้ก็เป็นอีกวันที่เฮงๆปังๆนะคะ พี่ๆ เมื่อวานนี้ลาวพัฒนานะคะ ท่านใดที่นำไปรูดไปวิ่งนะคะ น้องแอดให้เม็ดเดียวไปเมื่อวานนี้ให้วิ่งรูดที่ห้านะคะ ก็เข้าห้าห้าไปนะคะ เมื่อวานนี้ ก็แสดงความยินดีกับสายรูดด้วยนะคะ แต่สายเจาะนี่หลุดไปนะคะ เมื่อวานนี้ สำหรับวันนี้นะคะ น้องแอดให้เด่นไปที่ เก้าเจ็ด เก้าสาม นะคะ เก้าแปด แล้วก็ เก้าสี่ นะคะ ตัวที่ชอบนะคะในวันนี้ ท่านใดที่ชื่นชอบก็อย่าลืมจดไว้แคปไว้นะคะ กันลืมขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีเฮงๆปังๆนะคะ วันนี้สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ